เสี้ยนไทยบ่นี่พี่ไทยเด้อผู้สร้างเด้
นี
อ่ ผู้สร้างให้โชคเด้อ
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
คอยบินมา
เลขอหย่างน้อขึ้นก่อนเห็นหัวแล้วเฮ้ยอิหยังวะแปดแปดแปด
แปด แปด
แปดแปด
แปดถึงเก้า
แปดแปดถึงเก้าว่าแปด
แปดเด้อ
แปดตัวตัวนี้ตัวแรก
มันสองหัว เออ
ตัวแรกนี่แปด
เออเอา
ตัวแรกนี่แปดแล้วพี่น้องโอ้หกก็หาแล้ว
อ่า
หกอีหลีพญารินหก
จะจะกวดนายกเนี่ยกวดอีหลีหกแล้ว
หกเห็นชัดแล้วหกละแต่ว่าตัวล่างวะนี่เขารุ่นตัวล่างวะ
หนึ่งว่ะ
นะโอ้ทางหกหนึ่งนี่เต็มเต็มเลยเด้นี่พญารินเจ้าเยอะนั่นเดี๋ยวคันหกเออหกละละทั้งหกอ่ะหกชัดแล้วแต่ว่าตัวล่างนี่มันเป็นยังไงน่ะ
หก มาสองบ่
ฮะ
ข้อสอบสองหกแปด
อ่า
เห็นหน้าเห็นหลัง เห็นเห็นหัวมันเลย
เออบ่บ่แม่นขีดข้างล่างขีดข้างล่างมันขีดข้างล่างมัน
บ่เห็น
ยังบ่เห็นมันลงมันลงไว้แป๊บเดียว
เพราะอย่างเห็นคือใหม่ดีเลย
รุ่นใส่ตัวล่างเนี่ยอันหนึ่งนะถ้าเป็นหนึ่งคือจะว่านะ
ย่านเด้อฝามันมันตรงลง
อันหนึ่งนะใส่เลยเต็มเต็มๆเฮาน่ะ
โอ้หัวมีหัวล่ะ
เอามีหัวว่าบ่แม่นเด้อมีหัวมีหัว
มันศูนย์ก็บ่จะบุป่าเอ้ยมันกลมดีแต่หัวมัน
เออ หัวโอ้ยบ่แม่นหนึ่งบ่แม่นหนึ่งแล้วบ่แม่นหนึ่งแล้วเห็นหัวแล้ว
ศูนย์ ศูนย์หกแปดครับเออแม่นบ่ป่า
อย่าบอกเดี๋ยวว่านั่นเลขศูนย์น่ะ
ศูนย์ก็ครับ
ศูนย์ศูนย์หรือสอง
ไม่เห็นสิบ่
เห็นแล้วแต่ว่าทายไว้นะ
ทายไว้
แปดหกแล้ว แต่ว่าตัวล่างยังไม่เห็นเห็นแต่หัวมัน
ตัวล่างนี่มันศูนย์ว่ะ
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นอยู่ดีๆเพิ่นอยู่ดีๆเพิ่นเก่ามาให้ไหม
ศูนย์อีหลีเห็นบ่ เออ
ศูนย์บ่
ศูนย์อีหลีศูนย์หกแปด
แปดหกเก้า
จังว่า
มันบ่ทันสุดเนาะ
มันบอนสุด เบิ่งนะมันสุด
แล้ววิ่งต้องปล่อยบ่ต้องไปวาง
มันล่ม
ลมพัดลมพัด
ลมพัดสิ
มันหัก
ใหม่ไว้ไว้ดิตัวลมพัดจังใหม่ไว้
แต่ว่า เขาเห็นเขาเห็นตัวเขาเห็นตัวบนแล้วล่ะว่าเป็นหยัง
เออ มันเก่าบ่ฮะ
เก้าแปดหกเก้าเก้าหกแปดห้วยเลขบ้านพิวิทย์ดิ
แม่นบ่
เออ บ้านพิวิทย์หกเก้าดิบ้านเลขที่หกสิบเก้าดิออกดูเลยมาจังไหนจังค่อยมาปกติอันร้อยวันวันปีก็บ่มาเสียเนาะ
ดี อืม
คนอีกกี่มอไซค์มา
ศูนย์ เออจะว่าศูนย์มันบ่
เออ
โอ้มันหัก
ว่าศูนย์กับเก้าวะ
หักซะเนาะหักบ่
ตัวบนว่าไปยัง
เก้าอีหลี
โอ้ยเก้าอ้าวเก้าเลขบ้านพิวิทย์คักเลยแปดหกเก้าจะจับเลย เดี๋ยวเด้อ
เก้าหกแปดตัว
หก หกเฮ้ยหกแปดหกหกเก้าหกแปด
ฮะ แม่นบ่
เอาไล่จากทั้งใดขึ้นไป
ไล่ทางใดก็ได้ตีกลับเอาเฮาก็ไล่จากล่างตัวขึ้น
โอ้แม่นอันนี้แม่ เลขแปดเออโอ้โหมันมันบังบังบัง
เลขแปดข้างบน แต่ว่าเลขเก้าข้างล่างเห็นแล้วแล้วเก้านั่น
แต่ข้างบน เก้าหกแปด
เออ
แม่นบ่ตัวตัวล่างน่ะเราบ่ทันชัด
ตัวล่างเก้าพญาลิน
ตัวล่างแปดหรือเก้า
เก้าเฮ้ยมันมันเก้ายังว่าห่วย
ปาถ่ายรูปไปเลย
คอยท้ายไว้แล้วนี่คอยท้ายไว้แล้วนี่
ให้มันสุดก่อน
เก้าจ้าจ้าเลยนี่โอ้ยโมเมนแปดแปดมันอยู่พี่อยู่ถึงอีก
เออแปดอยู่สุดหมู่เอาให้สุดไปเลย เบิ่งวัน
เก้าเก้าเก้าเห็นชัดแล้วเก้าผิดว่าต้องห่วงเก้าแล้วนั่นน่ะท้ายไว้ดี
ไม่แปดดินาย
โอ้ยที่ว่าแปดยังไงดิแปดมันเป็นบางอยู่นี่โอ้ยเจ้าของเบิ้งยังไงจะเป็นแปดได้นี่
เราเบิ่งเอียงเราเบิ่งเอียง เออเราเบิ่งอยู่มันเขามาสั่งของบ่
เก้าพญาลิน
เก้าแทนบ่ปะ
โอ้ยแท้เลย
เก้าหรือแปด
เก้าเดี๋ยวรถนะเก้า
เก้าเก้าอีหลี
โอ้ยเก้าเต็มเต็ม
เก้าหกแปด
เออเต็ม